มีใครมีปัญหาเรื่องไทรอยด์ฮอร์โมนบ้าง บางคนมีภาวะไทรอยด์ต่ำแฝง การที่เรามีปัญหาเรื่องภาวะไทรอยด์ต่ำแฝง จะทำให้มีปัญหาเรื่องของอ้วนง่ายหมอซี Doctor
หมอซี ด็อกเตอร์
Inspire in Love
อินดี้
Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
พ่อลูกสา ม
มีใครมีปัญหาเรื่องไทรอยด์บ้าง ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกหมอหน่อย ไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยนะครับ มีส่วนช่วยที่ทำให้ระบบการเผาผลาญของเราทำงานได้ดี หลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องไทรอยด์ส่งผลทำให้อาจจะมีปัญหาเรื่องอ้วนง่าย น้ำหนักตัวที่ขึ้นง่าย ถ้าเราปล่อยให้ร่างกายของเรามีภาวะต่อมหมวกไตล้า เราจะมีการทำงานของไทรอยด์ที่แย่ลงด้วย แล้วไทรอยด์เนี่ยมันเป็นต่อมที่มีผลกับเรื่องของความอ้วน บางคนไม่ได้กินมื้อเช้าด้วยซ้ำกับมีภาวะอ้วนลงพุง เป็นเพราะว่าต่อมหมวกไตล้าทำให้ต่อมไทรอยด์เกิดภาวะต่ำแฝงทำให้การเผาผลาญของร่างกายเราแย่ลง ก็จะทำให้เราอ้วนลงพุง หมอขออย่างแรกเลยคือมื้อแรกของวันขอโปรตีนเลยและ the best โปรตีนที่ดีที่สุดคือโปรตีนที่เป็นพวก plant based โปรตีน ข้อดีของโปรตีนเนี่ยคือมันจะมีกรดอะมิโนไทโรซีนนะครับเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้ร่างกายเราเอาไปสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องของการเผาผลาญของร่างกายของเราจะทำให้เราคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นด้วยนะครับในส่วนเรื่องของภูมิคุ้มกัน ประโยชน์ของโปรตีนที่หลายคนอาจจะมองข้าม คือโปรตีนจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวไปสู้กับเชื้อโรคโดยเฉพาะในช่วงโรคระบาดในช่วงที่เราต้องเสริมภูมิคุ้มกันถูกไหมครับ การที่เราได้โปรตีนที่ดี จะช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับมันมีงานวิจัยครับ งานวิจัยทางการแพทย์นะครับจาก BMJ Journal เขาศึกษาคนที่ติดโควิดจาก 6 ประเทศทั่วโลกนะครับ พบว่ากลุ่มคนที่ทานพวก plant based diet คือไม่เน้นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ plant based คือเน้นโปรตีนจากพืช คนกลุ่มนี้ครับนะเมื่อติดโควิดแล้วกลับฟื้นตัวได้เร็ว ช่วยลดความรุนแรงเมื่อเราติดเชื้อโควิดนะครับ แล้วคนที่มีปัญหาหายจากโควิดละยังอ่อนเพลียอยู่ รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยยังไม่สดชื่น ยังเหนื่อย ยังอ่อนเพลีย ยังหายใจได้ไม่เต็มปอด การที่เราเสริมโปรตีนนะครับ โดยเฉพาะพวก plant based โปรตีน จะทำให้เราลดอาการกลุ่มอาการลองโควิดได้ ลดอาการเพลีย ลดอาการผมร่วงนะครับ ลดอาการนอนไม่หลับนะ ลดอาการยังเหนื่อยหลังหายจากโควิดนะครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับนะเอาฝากช่วยกันบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ